สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชันนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องของเฟสสองครับ เฟสสองก็คือเฟสใหม่เลย ชั้น สิบเก้า ขนาดห้องคือ ยี่สิบห้า ตารางเมตรครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เข้ามาก็จะเป็นตามนี้เลย ทีวีจะเป็นไซส์ สามสิบสอง นิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นก็จะมีแอร์เพิ่มมาหนึ่งเครื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็นแบบไซส์สองประตูอ่ะเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานตามนี้เลย ระเบียงห้องจะหันไปทางเซ็นทรัลเวสเกตครับผม ชั้น สิบเก้า วิวก็จะกลางๆไม่สูงมากครับผม ถ้ามองไปข้างล่างก็ตรงนั้นจะเป็นทางเข้าห้างเซ็นทรัลครับผม อ่า แล้วก็เรียกว่าเดินออกไปหน้าโครงการเลี้ยวขวานิดเดียวก็เข้าห้างได้เลยอ่ะวิวก็จะโปร่งๆโล่งสบายตาแบบนี้เลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ห้องนอนเนี่ยก็จะมีแอร์หนึ่งเครื่องในห้องนอนนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแอร์มาตรฐานพร้อมกับตัวเฟอร์นิเจอร์ เป็นเตียงนอนพร้อมฟูกไซส์ห้าฟุต แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งครับ แล้วก็ในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ built-in สูงชนฝ้า บานเปิดจะเป็นแบบบานสไลด์มีกระจกในตัว ซึ่งบานสไลด์จะมีข้อดีคือเวลาเปิดปิดจะไม่กินพื้นที่นะครับ ถัดมา ตัวห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานเลยตามนี้เลยนะครับ ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สัญญาเช่าขั้นต่ำคือ หนึ่ง ปี ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม